ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะวันนี้ เราจะบอกว่าเราตื่นเต้นมากๆสามี comeback แล้วค่ะวง Astro นะคะซึ่งวันนี้นะคะสามีมา comeback ในชื่อเพลงว่า One นะคะซึ่งเป็นเพลง title ในอัลบั้มนะคะซึ่งอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเต็มชุดที่สองของหนุ่มๆที่ที่เดบิวต์มาครบห้าปีแล้วเนาะซึ่งการ reaction นั้นจะเป็นยังไงนั้นเราไปรอดูกันเลยทุกคน เอ็ม วี ตอนนี้ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาหวีดพร้อมๆกันเนาะทุกคนเราตื่นเต้นมากๆเลยอะ เอ็ม วี สามจุดสามหนึ่ง นาทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาหวีดพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม มาแล้ว
내 모노톤 세상 사이에 생긴 작은 균열 더 선명한 빛 내게
โอ้ตานาหล่อมาก บินก็คือที่สุดอ่ะ ที่เราไม่ได้บอกผมเลย ทุกคนเราจะบอกว่าเราเมนอุนอูนะ โอ้ย โอ้แม่ยองจุนก็คือที่สุดอ่ะพี่ยังไงอ่ะ อุ้ยเพลงเพราะนะ มันต่างจากเพลงน็อกที่รอบก่อนอ่ะ โบกมือยังไงก่อนอ่ะจังหวะอย่างเงี้ย แล้วคือท่าเต้นอ่ะทุกคน อุ้ยรอบนี้แฟนต้าคือ ทำ เอ็ม วี ดีมาก production ดีมาก มีความเป็นซามูไรอ่ะล็อกกี้ พี่ พี่จินเมื่อกี้คือโชว์หน้าท้องแบบสุด ทุกคนมันหล่อทุกคนเลยอ่ะจะบอกว่าเราฟรีบัมนี้ไปไว้ถ้าใครอยากดูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูซึ่งเราจะได้การ์ดใครคือเราไม่เสียใจเลยคือทุกคนหล่อมาก หวาน ดูดูข้างบ้าน หล่อมาก หล่อมากทุกคน เบรกแดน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  พี่กี้ต้องเบรกแดนแล้วป้า
We come as one.
โอ้ยทุกคนพักหลังวันนี้เราโดนตานาตกแรงมากเลยอะตานาคือตอนนี้ไม่ใช่โพลูกแล้วอะเป็นโพผัวไปแล้วอะ
움직여
อืม อุ้ยอึนอู เมนอึนอูแต่หวีดคนอื่นมากกว่าอึนอูอะงงไหมทุกคน โอ้ยตานาตานาเหมือนอึนอูมากเลยนะทุกคนยิ่งโตยิ่งเหมือนอะ จบแล้ว จบแล้วทุกคนเพลงดีมากอโลฮาอย่าลืมไปปั่นวิวให้ Astro ด้วยนะซึ่ง เพลงดีจริงๆอ่ะอย่าลืมไปปั่นวิวให้นะเราบอกเลยอย่าลืมนะ สำหรับ ส่วนตัวแล้ว เอ็ม วี อ่ะ Mood and Tone Production ต่างๆเราชอบมากคือดีมากแล้วส่วนตัวของคนใน member ในวงก็คือดีต่อใจแบบสุดคือครับรอบนี้คือดีติดต่อใจแบบสุดอ่ะจริงๆคือเราพีบั้มไปคือเราจะสุ่มการ์ดได้ใครอ่ะคือเรา เออเราไม่แลกอะเราจะเก็บไปทุกคนเลยอะทุกคนจริงๆ ถ้าใครรอดูคลิปเปิดบั้มของ Astro นะคะก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนอะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับการ reaction เพลง One ของ Astro นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ